สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค Rival Division สามกันนะครับ ดูสิว่ากูทรมานมาทั้งอาทิตย์ มา เริ่มมาที่หนึ่งทับสี่ แปดสิบสี่ Rare Player Let's go เฮ้ย มาวะโอ้ยันซัมเมอร์ คูโบตะไคโช โอ้รายการเสีย เอาใครเดียวเนี่ย อันนี้แล้วกัน ยานซัมเมอร์ เอ้ย ทำไมกูไม่เลือกคูโบะวะ มาอีกอันหนึ่ง ตัวแรก โบะ ปีปิ บงชนนั้น วอลเกอร์ เดเป่า เอาเทียบว่าเวกแล้วกัน ขายได้หมื่นกว่า นี่ไง เมื่อกี้น่าจะเลือกคูโบะนะ คูโบะก็ได้หมื่นกว่าเหมือนกัน ช่าง เอายาซูเมอร์โคตรเหนียวตัวเนี้ย หมายถึง อ่า จริงๆนะ ไม่ใช่ในเกม ตอนนี้ก็ดิวิชั่นสี่แล้วดีแล้ว แม่งอยู่ดิวิชั่นสามแพ้รัวๆ เหมือนไปเป็นไก่เขาตบอะ มีแพ้อะไรอีกนะ เจ็ดสิบห้าแล้วสิบห้าครับ ไป เอ้า ไม่วอล์ก โอ้เกษมวิโรจน์ ขาย ที่เหลือก็ ควิกเซลไม่ให้หมด มีแต่เกลือเกลือเกลือ มาต่อกันที่แพ็คเจ็ดสิบห้าคูณสามห้าแล้วกัน ไป วอล์กไม่วอล์กครับ ไม่วอล์กอีกแล้ว อะไรวะ ทำไมมันเกลือยังเลยอะ เกมบั๊กปะวะ โอ้ ต่อไปก็เมกาแพ็คนะ โอ้ย ตัวดีแน่นอนตัวเนี้ย ไม่มีเกลือ โอเค เข็มปี เฮ้ย อาทิตย์หน้าจะไม่เล่นแล้วนะ ไอรางวัลไรวัลเนี่ย อะไรอ่ะ หรือว่าต้องไปอีลิทหรือยังไง หึ เกลือขนาดนี้ หรือต้องลบเกม กลัวลบเกมง่ายกว่ามั้ง น้อยใจว่ะ มาไปสุดท้าย Team of the Week เฮ้ย เฮ้ย วอล์กว่ะ นานๆ โอ้ย เฮ้ย ซาก้าชัวร์ ปีกขวาแห่งเมืองลอนดอน ปืนใหญ่ ปืนฉีดน้ำ โอ้เฮ้ย ราคาดีอยู่ แต่ไม่ได้ได้ใช้อะดูทรงแล้ว น่าจะบางเฉียบ โอเค ไปดูอย่างอื่นดีกว่า อัปเดตอะไรมาบ้างวะเนี่ย ไม่รู้ทางนี้เปล่านะ เฮ้ย ไม่เกลือฮะทุกคน เหลอ อุ้ย ทีม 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 ทีมท้ายตาราง อืม มาดูกันว่า ซีซั่นใหม่มันจะแจกอะไรบ้างนะครับ อืม อุ้ย อันนี้มันตัวถาวรหมดเลยนี่หว่า ไม่ค่อยแจกอะไรเลยนะ อุ้ย นี่พวกแปดจงแปดเจ็ดได้อยู่ กุดุกันว่ะ โอเคนะ มันเหมือนจะมีสกิลอะไรสักอย่างด้วย อุ้ย น่าเล่นว่ะ ถ้าแต่ดีเลยแหละ อืม เป็น first touch ดีนะครับ เล่น holding อุ้ย playmaker box to box half wing อุ้ย เล่นได้หลายตำแหน่ง ดีดีดีอันเนี้ย อุ้ย เอาว่าไม่สามารถได้โคนาเต้ อืม โอเคเลยนะ เห็นคนเล่นเยอะอยู่นะครับ โคนาเต้ โอเค วันนี้ก็ ขอตัวก่อนนะครับ เจอกันจ้า